เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว รบกวนเวลาเพื่อนๆสักนิดนึงนะครับ UgPhone เป็นโปรแกรมเปิดใน iCloud นะครับ ไม่ได้เปิดในมือถือเรานะ สมมุติเราไปเปิดเสร็จแล้วเนี่ย เราสามารถกดปิดได้เลยครับกดปิดมือถือได้เลย มันจะทำงานของมันเองนะครับ ซึ่งจะสามารถเปิดมือถือทั้งหมด 10 จอ สามารถโหลดเกมต่างๆ ในประเทศจีนได้ไต้หวันได้หมดเลยด้วย APK Pure ตัวนี้นะครับ สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน King Arthur Legends Rise นะครับผมวันนี้มาแจก tier ตัวละครฝั่งซ้ายคือตัว tier S นะครับ ตอนเปิดทดสอบครั้งหนึ่งเนี่ยเมอร์ลินอยู่แค่ tier A นะ ตอนนี้ไปอยู่ tier S แล้วนะครับ แล้วก็นางเอกชื่ออะไรวะเนี่ย แกนวิเลียปะอันนี้ก็เป็น tier S บวกนะครับ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆกะว่าเปิดอยากจะรีหาก็สามารถเอาเมอร์ลินแล้วก็ผู้หญิงตัวที่ 2 ได้ครับ ก็ราคาแพงแน่นอนนะครับ ต่อไปเป็นในส่วนนะครับผมกำเนิดเปิด Early Access นะครับ มือถือและ PC 30 ตุลาคมนี้แล้วนะครับ ก็คืออีกไม่กี่วันนี้ก็เปิดแล้วนะครับ แล้วก็เกมเป็นแนว Squad Base นะครับผม Caribbean SRPG ก็คล้ายๆ Turn Based นั่นแหละแต่ว่ามันก็ผลัดกันตีอะไรอย่างเงี้ย จัดทีมต่อสู้สลับโจมตีนะครับ เปิดใน mobile และ PC เลยครับ วันที่ 30 นี้นะ เดี๋ยวมีดูวันก่อนนะ วันนี้วันที่26แค่ 4 วันนะครับ ใครที่แบบว่าเป็นสาวก King Arthur ดาบ Excalibur ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดเล่นได้หมีไม่ได้เล่นทดสอบนะ แต่เขาบอกว่าสนุกนะครับ เดี๋ยวหมีก็คงมาเล่นนะครับ เหมือนเดิมก็คงได้เจอหมีทุกเกมแน่นอน <laughs> ออกผจญภัยในดินแดนของคาเมลนะครับสำรวจโลกยุคกลางอันกว้างใหญ่รวบรวมกลุ่มอัศวินต่อสู้ กับศัตรูในตำนานก็คืออัศวินโต๊ะกลมของ King Arthur พวกแลนสล็อตพวกเกเวียอะไรพวกนี้นะ พวกเมอร์ลินอะไรพวกนี้นะครับ กอบกู้อาณาจักรคาเมล ให้ทวนคืนสู่ความรุ่งโรจน์อีกครั้งนะครับ ภายในเกมจะมีทั้งหมดระบบคือ Main Story System Crafting Battle นะครับ แล้วก็ PVP Multiplayer ก็มีก็คือเราสามารถแบบเลือกคนหนึ่งตัวหนึ่งของเรา แล้วคนอื่นก็เพื่อนก็เลือกอีกตัวหนึ่งแล้วก็มาเล่น co-op กันอะไรอย่างเงี้ยนะไปผ่านด่านอะไรอย่างเงี้ยนะ ระบบค่อนข้างน่าสนใจอยู่และภาพสวยมากนะครับ Forbidden Dungeon นะครับ Self Temple Colosseum Summon ที่เราชอบบาบาบาก็อย่างที่บอกแหละก็อาจจะต้องเกมนี้เขาบอกว่าเกลือนะ คือตัว S อะขายแพงแน่นอน เพราะว่ามันค่อนข้างเกลือครับที่จะออกนะครับ ก็สำหรับใครที่รอรีขายหรือว่าจะรอเล่นก็ลองดูแล้วกันครับ สนุกแน่นอนนะครับ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตพูดเพิ่มเติมนิดนึงนะครับสำหรับใครที่กะว่าจะเล่นก็อย่าลืมวันที่ 30 นี้นะครับ แล้วก็เกมออกแนวเป็นแนว turn-based ผลัดกันตี ภาพค่อนข้างสวยมากนะ คือเพื่อนๆเปิดคลิปมาเพื่อนน่าจะเห็นใช่ไหมตรงหน้าจอเลยว่า PC กับ mobile เนี่ยภาพไม่ต่างกันมากเลย คือเขาแบบสามารถแบบ emulator เนี่ยทำให้มือถือภาพงามได้ขนาดนี้ทำได้อย่างไร ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราเอาไปนว่าเดี๋ยวมาเจอหมีวันที่ 30 นี้แล้วกันนะครับถ้าเกิดสมมติใครเป็นแฟนคลับ King Arthur ดาบ Excalibur ของเขา เดี๋ยวเรามาดูกันว่า King Arthur จะสามารถกอบกู้อาณาจักรคาเมลกลับมาได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็อัศวินโต๊ะกลมของ King Arthur จะทำสำเร็จหรือเปล่า ก็มาติดตามกันต่อไปนะครับ ที่สำคัญคือต้องมานั่งรีตาแหกแน่นอนนะครับ <laughs> หาเมอร์ลินให้ได้ โอ้เมอร์ลินนี่หมีชอบมากเลย หมีอ่านนิยายดู King Arthur อะไรอย่างเงี้ยชอบเมอร์ลินมากเลย กับอีกคนนึงนี่เพื่อน King Arthur ลานสล็อตนะดาบคู่อ่ะจ้าจ้าจ้าอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเจอกันแล้วกันนะครับแล้วเจอกันนะครับ